ไปครับ วันนี้ครับเรา มาตามรอยแหวนครับ ตามรอยแหวนวงนี้ครับที่มาเจอเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน วันนั้นมา20 นาทีน้ำตกโตโต้ครับ ไปดูกัน เจออะไร Big N Hunter
ลุย ข่าวดีครับ
ข่าวดีคือ น้ำน้ำตกโตโต้เพิ่มขึ้นครับ ข่าวร้ายคือเครื่องเราลงน้ำไม่ได้ แอวไป วันนั้นที่ได้แหวนก็บ่อนี้ครับ บ่อนี้บ่อที่สูงที่สุดนะครับ ได้อยู่ตรง โขดหินตรงนั้นนะครับตรงนี้ ติดกับหน้าผาเลยครับ เจอแหวนแต่ไม่ใช่แหวนนะครับแหวนเพชรล้างออกแล้วสวยงามมากครับเรียบยุบๆเลยครับ
พลอยพลอย
ครับไป
เข้าป่าทั้งทียุงก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ ถ้าใครจะเข้าป่าก็เตรียมยากันยุงมาด้วยนะคะ ยุงเยอะมาก
เรามาต่อด้ามจับกันครับ E1 A1 Max ครับ ต่อด้ามจับออก ด้ามจับออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ต่อมันก็จะตกเสียรูป บรรยากาศในป่าก็จะมีน้ำตกโต้มันไม่ใช่น้ำตกที่ สวยงามอะไรแต่มันก็มี เรื่องเล่านะครับเรื่องเล่ากล่าวขาน เหมือนกับเพลงนะครับเหมือนกับเพลง นางเงือกนะครับ มีตำนานนั่นแหละครับเหมือนกัน ถ้าตำนานนานก็จะไม่ได้ค่อยได้กินเท่าไหร่นะครับเพราะว่า รอนานครับ เราก็เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องเราก็เอาให้หมดเลยครับเพราะว่า ขยะคงไม่เยอะ ไปแล้วไปเลย ต้องขึ้นไปเอาแล้วนะครับถ้าเราลืมสติ๊กเกอร์ เราก็จะขุดไม่ได้นะครับ ไปตัวนั้น ก็จะเป็นนักวิ่งไปเอาตัวนั้น มีจูน้ำ อู้
สมบัติอีกแล้ว หงทอง
สิ่งได้ครับก็คือ หงทองครับ นี่หลุมที่3ก็เป็นหงทองเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทิ้งเนาะ ไม่ให้อยู่ในน้ำตกนะครับนะ จุดเดิมนะครับจุดเดิม
เนื่องจากเครื่องเรากันน้ำไม่ได้นะคะ
โอ้น่าจะเป็นเหล็กนะครับ
เจอแล้วค่ะเป็นเหล็กค่ะเป็นเหล็ก ยังมีเพิ่มอยู่นะคะ ยังมีเพิ่ม
ยกน้ำได้นะครับ เราก็ต้อง อยู่ใต้ก้อนหินอีกไหม เราจะทำให้มันเคลื่อนย้ายก่อน นะครับ เพื่อความ
อยู่ที่เดิมอ่ะ
นะครับอยู่ที่เดิมนะครับ เราก็จะลองเอามือนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็จะขุ่นๆนิดนึงนะครับ โอ้
เจอแล้วค่ะ สมบัติ
ฝากระป๋องครับ
ไปกันต่อเลยค่ะ
ลองดูสิครับ ไปแล้วครับ คือฝากระป๋องนั่นเลยครับ ตัวชี้เป้าเรา ยุงนะครับ ยุงกัดนะครับ ไม่ใช่นะครับ
เจออะไรไหมคะคุณนนท์
บ่อนี้เจอ5จุดครับ มีแต่ฝาหมดเลยครับ เรายังตามรอยแหวนไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปบ่อใหม่ครับ โอเคไหมครับ มีแต่ ห่วงฝากระป๋องครับ เป็นห่วงนะครับ
เป็นห่วงนะ
เป็นห่วงนะ